บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดฮัวอี่เฮ่าตื่นขึ้น เช้าตรู่ เมื่อหวังตงเอ๋อลืมตาขึ้นเธอก็ประหลาดใจที่พบว่าเธอหลับไปตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้ ฉันไม่ได้นอนหลับสนิทมานานแล้วแม้ว่าร่างกายของฉันจะยังเหนื่อยอยู่เล็กน้อย แต่จิตวิญญาณของฉันก็รู้สึกดี เมื่อมองดูชายข้างๆเขาอย่างใกล้ชิด เขายังคงหลับลึกมากเขาไม่ได้ตั้งใจจะตื่นเลยแต่หัวใจของเขายังคงมั่นคง หวังตงเอ๋อตรวจสอบสภาพร่างกายของฮัวอี่เฮ่าอย่างระมัดระวังและยืนยันว่าเขาสบายดี จากนั้นเธอก็จูบเขาเบาๆที่แก้มแล้วลุกขึ้นยืน หลังจากล้างตัวก่อนแล้วเขาก็เริ่มล้างตัวฮัวอี่เฮ่า เธอขัดร่างกายของจออีกครั้งจากนั้นใช้มือเล็กๆที่เต็มไปด้วยแสงนวดกล้ามเนื้อของฮัวอี่เฮ่า ทั่วร่างกายของเขาเบาๆแล้วสวมเสื้อผ้าที่สะอาดให้เขา ฮัวอี่เฮ่าไม่สามารถกินได้เลยในสภาพปัจจุบันของเขา ก่อนที่ผู้เฒ่าเสวียนและคนอื่นๆจะจากไปเมื่อวานนี้ พวกเขาทิ้งขวดยาอายุวัฒนะไว้ให้หวังตงเอ๋อป้อนให้ฮัวอี่เฮ่ายาอายุวัฒนะนี้ทำมาจากสมุนไพรอันล้ำค่ามากกว่าสิบชนิด ซึ่งเพียงพอที่จะชดเชยการขาดสารอาหารจากการไม่รับประทานอาหาร หวังตงเอ๋อหยิบขวดยาออกมา ใส่ยาอายุวัฒนะเข้าไปในปากของเธอ จากนั้นค่อยๆวางไว้บนริมฝีปากของฮัวอี่เฮ่าและใช้ลิ้นสีม่วงของเธอเพื่อจ่ายยา ใบหน้าสวยของเธอแดงมากสำหรับผู้หญิงที่ไม่มีใครแต่ต้องนี่น่าอายจริงๆ อย่างไรก็ตามดวงตาของเธอมุ่งมั่นมากทันทีที่เธอคิดถึงเรื่องนี้อีเฮ่าจะเสี่ยงชีวิตเพื่อเธอ ความเขินอายทั้งหมดถูกโยนทิ้งไปฉันเป็นภรรยาในอนาคตของเขาฉันควรละอายใจเรื่องอะไร หลังจากทำเช่นนี้หวังตงเอ๋อเพิ่งไปกินข้าวคนเดียว หลังจากรับประทานอาหารแล้วเขาก็กลับมาที่ฮัวอี่เฮ่าและนั่งสมาธิขัดสมาธิ คราวนี้ในที่สุดเธอก็เข้าสู่ภาวะมีสมาธิ ในหนึ่งวันเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าของฮัวอี่เฮ่าสองครั้งและให้ยาเขาสามครั้งนวดสามครั้ง ล้างร่างกายของคุณสองครั้งในตอนกลางคืนเธอหยุดนั่งสมาธิและหลับไปข้างเขาอย่างเงียบๆผู้เฒ่าจ้งมาตรวจร่างกายของฮัวอี่เฮ่าอาการของฮัวอี่เฮ่าดูเหมือนจะดีกว่าที่คาดไว้ ยาในร่างกายที่รักษาชีวิตและการฟื้นฟูนั้นมีพลังและยั่งยืนมาก ทำให้เขาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บในร่างกายได้เร็วขึ้น ผู้เฒ่าจ้งบอกกับหวังตงเอ๋ออยู่กับฮัวอี่เฮ่ามากขึ้นและปลุกเขาให้ตื่นโดยเร็วที่สุด ตราบใดที่เขาตื่นขึ้นมา เขาสามารถควบคุมพลังวิญญาณบางส่วนในร่างกายของเขาได้ และความเร็วในการฟื้นตัวของเขาจะเร็วขึ้นมาก เมื่อตกกลางคืนหวังตงเอ๋อยังคงสวมเสื้อคลุมตัวเล็กๆเท่านั้นนอนอยู่ข้างๆฮัวอี่เฮ่า ค่อยๆลูบแก้มของเขาหวังตงเอ๋อพึมพำในหูของเขา อี่เฮ่าฉันชื่อตงเอ๋อฉันเคยเห็นย่านางฟ้าที่คุณนำกลับมา คุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันได้รับบาดเจ็บอย่างลับๆอ่า ฉันไม่ไม่รู้สิฉันคิดถึงคุณมากและอยากได้ยินเสียงของคุณ ฉันจะดูแลคุณอย่างดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ตื่นได้แล้วโอเคไหมเธอหลับไปนานเกินไปแล้วตราบใดที่เธอตื่น ฉันจะสัญญาอะไรเธอถึงแม้ว่าคุณจะอยากสนิทสนมกับฉันฉันก็จะไม่คัดค้าน ฉันจะให้คุณกอดฉันไว้ที่จะนอนทุกวันใช่ไหม โอเคนี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเสมอไปใช่ไหมนับจากนี้ไปฉันจะอยู่กับคุณและนอนกับคุณ จริงๆแล้วรู้ไหมฉันก็เต็มใจที่จะนอนกับคุณด้วย เมื่อฉันได้นอนกับคุณฉันจะรู้สึกสบายใจเป็นพิเศษและนอนหลับได้อย่างมั่นคงและสบายมาก อีเฮ้าตื่นได้แล้ว ฉันคิดถึงคุณจริงๆคิดถึงคุณคิดถึงคุณมาก พูดถึงเรื่องนั้นเสียงของหวังตงเอ๋อกลายเป็นเสียงร้องไห้โดยไม่รู้ตัว วันนี้เธอค่อยๆเปิดปากของฮัวอีเฮ้าอย่างระมัดระวังและมองที่ลำคอของเขา ตอนนี้ลำคอของเขาแดงไปหมดและดูเหมือนว่าจะมีเนื้อนุ่มจำนวนนับไม่ถ้วนที่กำลังดิ้นและเติบโต ฉันไม่รู้ว่าหวังชิวเอ๋อให้สมุนไพรชนิดใดแก่เขา แต่จริงๆแล้วมันมีผลการรักษาอย่างมากต่ออาการบาดเจ็บที่เกือบทำลายล้างนั้น ผู้เฒ่าจ้วงเห็นตอนนั้นจึงบอกว่าอาจเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ พลังวิเศษของสมุนไพรสามารถฟื้นฟูความสามารถในการพูดของฮัวอีเห้าได้อย่างแท้จริง แต่เมื่อหวังตงเอ๋อเห็นลำคอที่น่าสะพรึงกลัวของฮัวอีเห้าเธอก็หลั่งน้ำตาเจ็บขนาดนี้ ช่างเป็นความรักที่ลึกซึ้งจริงๆจากนั้นเขาก็สามารถเทน้ำพุร้อนที่ลวกลงในท้องของเขาได้ เพื่อที่จะสามารถคายเลือดที่ได้มาอย่างยากลำบากออกมาเต็มปาก แม้แต่หวังตงเอ๋อเองก็ไม่รู้ว่าเธอหลับไปเมื่อไหร่ เมื่อเธอหลับไปใบหน้าที่สวยงามของเธอยังคงเปื้อนไปด้วยน้ำตา เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าหวังตงเอ๋อดูแลฮัวอีเห้าอย่างดีเช่นเดียวกับที่เธอพูดในวันนั้น พริบตาเดียวก็ผ่านไปอีกสิบวันฮัวอีเห้ายังคงหลับอยู่ ภายในสิบวันอาการบาดเจ็บภายในของฮัวอีเห้าหายดีแล้ว และแม้แต่ปากและมือที่เป็นแผลก็กลับมาเป็นปกติ การเต้นของหัวใจก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นทุกอย่างกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดี เวลาสำหรับการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณชั้นยอดทั่วทั้งทวีปกำลังใกล้เข้ามาแล้วอย่างไรก็ตามฮัวอีเห้ายังไม่ตื่น หวังตงเอ๋อร้องไห้น้อยลงเรื่อยๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อเห็นฮัวอีเห้าฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปเธอก็รู้สึกสบายใจมากเธอพอใจที่จะรับใช้ฮัวอีเห้าทุกวัน ทุกๆวันเธอจะคุยกับฮัวอีเห้าเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงและเรียกชื่อเขาเบาๆอีกกว่าเดือนจะเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่สมาชิกอีกห้าคนของเจ็ดสัตว์ประหลาด กำลังฝึกฝนและฝึกฝนต่อไปหากไม่มีฮัวอีเห้าในฐานะปรมาจารย์วิญญาณ ก็ยากที่จะบอกว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ได้หรือไม่ การเข้าร่วมนิกายทำให้สถานการณ์การแข่งขันเปลี่ยนไปอย่างมากพวกเขาจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากมาย หวังชิวเอ๋อยังไปเยี่ยมฮัวอี่เฮ่าหลายครั้ง ในเรื่องนี้หวังตงเอ๋อไม่มีอุปสรรคใดๆแต่เขากลับให้ความบันเทิงแก่เธออย่างอบอุ่น แต่ทุกครั้งที่หวังชิวเอ๋อมาเขาแทบจะไม่พูดอะไรเลยเขาเพียงแค่ยืนอยู่ข้างเตียง และมองดูฮัวอี่เฮ่าอย่างเงียบๆอยู่พักหนึ่ง แล้วเขาจะหันหลังกลับและจากไป หวังตงเอ๋อมองเห็นความเศร้าในดวงตาของเธออย่างไรก็ตามมีบางสิ่งที่ไม่สามารถละทิ้งได้ เธอเห็นอกเห็นใจหวังชิวเอ๋อแต่มีฮัวอี่เฮ่าเพียงคนเดียวและเขาคือคนของเธอ ผ่านไปอีกห้าวันและเป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วตั้งแต่ฮัวอี่เฮ่ากลับมา อาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขาหายดีแล้ว แต่พลังวิญญาณทั้งสองในร่างกายของเขายังคงขัดแย้งกัน หวังตงเอ๋อไม่กล้าใช้พลังวิญญาณของเธอเพื่อช่วยเขาหลอมรวมและฟื้นตัว เธอกังวลว่าการแทรกแซงของเธอจะมีผลตอบโต้เธออยากให้เขาฟื้นตัวช้ากว่าเสี่ยงครึ่งหนึ่ง ฮัวอี่เฮ่าซึ่งนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลาสิบห้าวันน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และผลของยาโภชนาการค่อนข้างดีหวังตงเอ๋อป้อนยาให้เขาทุกวันแบบปากต่อปาก จากนั้นจึงป้อนน้ำให้เขาภายใต้การดูแลอย่างระมัดระวังของเธอ สภาพร่างกายของฮัวอี่เฮ่าได้รับการดูแลค่อนข้างดี ตอนเย็นถึงเวลาที่เธอจะต้องคุยกับเขาอีกครั้ง อีเฮ่ารู้ไหมคืนนี้ฉันกินซาลาเปาไปสองก้อนเยอะมากใช่ไหมล่ะฉันกังวลด้วยซ้ำว่าฉันจะอ้วน หวังตงเอ๋อพูดพร้อมกับก้มศีรษะลงและมองดูเอวเรียวยาวของเขาโดยไม่มีไขมันเลย วันนี้อาหารในโรงอาหารอร่อยมาก ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลตัวเองให้ดีถึงเพื่อคุณ ฉันจะไม่ทำร้ายร่างกายอีกต่อไปตื่นเมื่อไหร่ฉันจะให้คุณดูเฮลตี้ ตงเอ๋อในกรณีนี้คุณจะมีความสุขมากฉันจะให้คุณเห็นว่าตงเอ๋อของคุณสวยอีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มอันแสนหวานบนใบหน้าที่สวยงามของเธอหวังตงเอ๋อกล่าวต่อ คุณรู้ไหมบางครั้งฉันก็ไม่ได้กังวลเกินไปที่จะปลุกคุณในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา ฉันมีชีวิตที่เติมเต็มอย่างมากฉันสนุกกับความรู้สึกนี้มากที่ให้บริการคุณ คุณเคยดูแลฉันและคุณยังทำความสะอาดหอพักของเราด้วยซ้ำตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันรู้ว่าคุณจ่ายเงินให้ฉันไปเท่าไรในหลายปีที่ผ่านมาคุณนี่มันโง่จริงๆเราอยู่ด้วยกันมานานและคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันยังอยากหัวเราะเยาะคุณอยู่ อ้อถูกต้องพี่ชายและคนอื่นๆได้ฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งเมื่อเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามหากไม่มีคุณเป็นนายมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อทุกคน ยิ่งกว่านั้นเพราะตอนนี้คุณเป็นแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะเข้าร่วมการแข่งขัน วันนี้พี่ชายอาวุโสกล่าวว่าฉันจะอยู่กับคุณ ครั้งนี้เราจะแข่งขันในนามของสำนักถังก็ไม่เลวเลย แค่เลือกใครก็ได้จากนิกายเพื่อรวบรวมคนให้เพียงพอ คงจะดีมากถ้าคุณตื่นขึ้นมา แม้ว่าร่างกายของคุณจะไม่สามารถแข่งขันได้ แต่ด้วยกำลังใจของคุณทุกคนก็จะมีจิตใจสูงส่งอย่างแน่นอน โอ้ยังไงก็ตามฉันยังไม่ได้ให้ยาอะไรแก่คุณเลยฉันจะให้คุณกินก่อนที่ฉันจะคุยกับคุณต่อ หวังตงเอ๋อหยิบขวดยาออกมาป้อนยาเข้าปากตามปกติเข้าปากฮัวอีเห้า หลังจากทำเช่นนี้ได้ครึ่งเดือนตอนนี้เธอก็ค่อนข้างคุ้นเคยแล้ว ใช้ปลายลิ้นของคุณดันฟันของฮัวอีเห้าจากนั้นจึงกดลิ้นของเขาด้วยลิ้นเล็กๆของคุณเอง วิธีนี้จะช่วยให้ป้อนยาเข้าคอและกลืนได้ง่ายขึ้น ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ต่างไปจากปกติอย่างไรก็ตาม เมื่อหวังตงเอ๋อกำลังจะดึงลิ้นเล็กๆของเธอกลับ ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกราวกับว่าลิ้นไก่ไลแคลกของเธอถูกสัมผัสเบาๆ หวังตงเอ๋อตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็เข้าใจทันที กอดหัวอีเห้าไว้แน่นจากนั้นแลบลิ้นของเธอออกมาต่อไปและแตะปลายลิ้นของเขาเบา ฮ่าฮ่า เนื่องจากความตื่นเต้นร่างกายที่ละเอียดอ่อนของหวังตงเอ๋อจึงสั่นเล็กน้อยนี่เขาจะตื่นแล้วเหรอ อย่างไรก็ตามลิ้นของหัวอีเห้าไม่ขยับอีกต่อไป มันเป็นภาพลวงตาเหรอ หวังตงเอ๋อไม่เต็มใจเลย เมื่อเธอแลบลิ้นกลับดวงตาของเธอก็มืดลงอีกครั้ง เมื่อหันกลับมาเขาก็เช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาจากดวงตาของเขาเบาๆอีเห้าอีเห้าเมื่อไหร่คุณจะตื่น ในขณะนี้จู่ๆเสียงที่อ่อนแอและค่อนข้างแหบแห้งก็ดังขึ้นข้างหลังเธอเพิ่มเติม ร่างกายของหวังชิวเอ๋อแข็งทื่อทันทีและครู่ต่อมาเธอก็หันกลับมาทันที สิ่งที่เธอเห็นคือดวงตาที่หมองคล้ำคู่หนึ่ง แต่ดวงตาของเขาพร้อมรอยยิ้มอันอบอุ่นจางๆกำลังมองเขาอย่างอ่อนโยน อีเห้า ในที่สุดคุณก็ตื่นแล้วหวังตงเอ๋อทนความตื่นเต้นในใจเธอไม่ได้อีกต่อไป แม้ว่าเธอจะบอกตัวเองนับครั้งไม่ถ้วนว่าเธอจะไม่ร้องไห้เมื่อหัวอีเห้าตื่นขึ้นมา แต่คราวนี้เธอจะควบคุมตัวเองได้อย่างไร เขาโยนตัวเองไปที่หัวอีเห้าและร้องไห้เสียงดัง ความกังวลและความเสียใจหลายวันกลายเป็นน้ำตาในเวลานี้ หัวอีเห้าหลับตาอีกครั้งเขายังคงเหนื่อยมากอาการบาดเจ็บสาหัสเกินไป แม้ว่าบาดแผลจะหายดีแล้วก็ตามอย่างไรก็ตามความมีชีวิตชีวาได้รับบาดเจ็บสาหัส ควบคู่ไปกับความขัดแย้งระหว่างพลังวิญญาณและพลังน้ำแข็งในร่างกาย ไฟที่ลุกโชนทำให้เกิดปัญหา ทุกคนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเขา หวังตงเอ๋อร้องไห้เป็นเวลานานน้ำตาของเธอเปียกหน้าอกของหัวอีเห้าแล้วเธอก็หยุดอย่างไม่เต็มใจ เมื่อเขามองขึ้นไปที่หัวอีเห้าเขาพบว่าเขาหลับตาอยู่ และเขาก็ตื่นตระหนกทันทีเขารีบเช็ดน้ำตาแล้วร้องเบาๆอีเห้าอีเห้าคุณโอเคไหม ฮัวอีเฮาลืมตาขึ้นด้วยความยากลำบากและฝืนยิ้มให้เธอฉันสบายดีคุณต้องรักษาคำพูด หลังจากพักผ่อนไม่กี่นาทีเขาก็ฟื้นพลังขึ้นมาเล็กน้อย หวังตงเอ๋อตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าอะไรสำคัญ ฮัวอีเฮายิ้มและพูดว่าคุณบอกว่าตราบใดที่ฉันตื่นคุณก็เต็มใจที่จะทำอะไร คุณยังบอกว่าคุณจะนอนกับฉันมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปคุณต้องรักษาคำพูดของคุณ หวังตงเอ๋อน้ำตาไหลและยิ้มแล้วพูดว่าคุณเป็นแบบนี้และคุณยังคงคิดถึงเรื่องเหล่านี้อยู่ ฮัวอีเฮาฝืนยิ้มแล้วพูดว่านี่คือความสุขของฉันฉันจะนอนต่ออีกหน่อย ขณะที่เขาพูดเขาก็หลับตาลงอีกครั้ง หวังตงเอ๋อรีบนอนลงข้างๆเขาลูบไล้หน้าอกของเขาเบาๆและใช้พลังวิญญาณธาตุแสงของเธอเพื่อดูดซับความชื้นบนหน้าอกของเขาที่เกิดจากน้ำตา เมื่อฮัวอีเฮาลืมตาขึ้นอีกครั้งก็เป็นเวลาเช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว จิตวิญญาณของเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหวังตงเอ๋อยังคงรับใช้เขาเหมือนเมื่อก่อน เมื่อเธอเช็ดร่างกายของเขาเธอก็รู้สึกเขินอายที่ไม่ได้ปรากฏตัวมาหลายวันแล้วปรากฏอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้วมีความแตกต่างอย่างแน่นอนระหว่างตอนที่คนตื่นและตอนที่เขาหลับ เมื่อก้มศีรษะลงหวังตงเอ๋อก็ไม่กล้ามองฮัวอีเฮาและเช็ดร่างกายของเขาเบา ฮ่าฮ่า อุณหภูมิของน้ำโอเคไหมหวังตงเอ๋อถามอย่างอ่อนโยน ฮัวอีเฮายิ้มและพูดว่ามันค่อนข้างดี โอ้ ตงเอ๋อ อืม คุณชอบบั้นท้ายของฉันมากไหมคุณเช็ดมันหกครั้งแล้ว เอะ ใบหน้าที่สวยงามของหวังตงเอ๋อเปลี่ยนเป็นสีแดง และเธอก็รีบหยิบผ้าเช็ดตัวกลับมาแล้วคลุมเขาด้วยผ้าห่ม ตงเอ๋อเมื่อเห็นใบหน้าที่สวยงามของหวังตงเอ๋อหน้าแดง ฮัวอีเฮาก็อดไม่ได้ที่จะเรียกหาเธออีกครั้ง ใช่แล้วหวังตงเอ๋อก้มศีรษะลง หน้าแดงบนใบหน้าสวยของเธอที่ดูเหมือนแอปเปิลแดงเริ่มรุนแรงยิ่งขึ้น ฮัวอีเฮาพูดว่าฉันอยากกินยาฉันหิวนิดหน่อย โอ้หวังตงเอ๋อรีบหยิบขวดยาแล้วใส่ยาเข้าปาก อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัวและเข้าหาฮัวอีเฮาแต่เป็นดวงตาที่ลุกเป็นไฟของเขา ฮัวอีเฮามองเธอด้วยรอยยิ้มดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เมื่อเขาเห็นตงเอ๋อทำความสะอาดห้องและรับใช้เขาเหมือนเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ฮ่าฮ่า ความรู้สึกนั้นทำให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์นี่คือชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดในใจเขา เขามีครอบครัวและภรรยาที่รักเขาในอนาคตจะมีลูกที่น่ารักหลายคน เมียคนเดียวก็ดีแล้วเขาจะต้องไม่มีอารมณ์อ่อนไหวเหมือนดยุคเสือขาว ถ้าไม่ใช่เพราะความไม่รอบคอบของเขาแม่ของฉันต้องทนทุกข์ทรมานมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร ถ้าคุณไม่ให้อาหารฉันฉันจะกินเองฮัวอี่เฮ่ามองไปที่หวังตงเอ๋อด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่ง หวังตงเอ๋อปิดตาของเธอหน้าแดงอย่างสวยงามขยับปากของเธอไปที่ปากของฮัวอี่เฮ่า และค่อยๆวางลิ้นสีม่วงของเธอเข้าไปในปากของฮัวอี่เฮ่าเพื่อดูดซาบของเหลวที่เป็นยา แต่ปลายลิ้นของเธอไวนิดหน่อยเมื่อลิ้นของฮัวอี่เฮ่าสัมผัสกันเห็นได้ชัดว่าเขาหลบเลี่ยง ฮัวอี่เฮ่าดูดเบาๆและโอบลิ้นของเขาไว้รอบๆลิ้นเล็ก ฮ่าฮ่า ที่เป็นกังวลของหวังตงเอ๋อดวงตาที่ปิดลงแต่เดิมของหวังตงเอ๋อก็เบิกกว้างขึ้นในทันใด ฮัวอี่เฮ่าจับและดูดเบา ฮ่าฮ่า หวังตงเอ๋อรีบปิดตาของเธออีกครั้งเธอไม่กล้าต่อสู้เพราะกลัวจะทำร้ายเขา จูบนี้พวกเขาจูบกันต่อไปจนกระทั่งทั้งคู่หายใจแรงแล้วหยุดลง เมื่อหวังตงเอ๋อนั่งตัวตรงเธอหายใจแรงและจ้องมองที่ฮัวอี่เฮ่าด้วยความโกรธเล็กน้อย คุณดีหรือไม่ดีคุณสามารถขยับลิ้นได้ และคุณสามารถกลืนมันได้ตามธรรมชาติครั้งต่อไปคุณสามารถกินมันด้วยตัวเอง ฮัวอี่เฮ่าหัวเราะเบาๆและพูดว่าไม่ถูกต้องคุณสัญญาว่าจะเลี้ยงฉันแบบนี้ตลอดเวลา แต่คุณไม่สามารถรักษาคำพูดได้ หวังตงเอ๋อตะคอกฉันจะเช็ดตัวให้คุณ ในที่สุดหลังจากช่วยฮัวอี่เฮ่าทำความสะอาดร่างกาย และสวมเสื้อผ้าที่สะอาดแล้วหวังตงเอ๋อก็เริ่มนวดกล้ามเนื้อร่างกายของเขาอีกครั้ง ขณะนวดหวังตงเอ๋อถามว่าอี่เฮ่าคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันมีอาการบาดเจ็บซ่อนอยู่บนร่างกายของฉัน ฮัวอี่เฮ่าพูดอย่างช่วยไม่ได้ชิวเอ๋อช่างพูดมาก เธอไม่ควรบอกคุณตงเอ๋อเมื่ออาการบาดเจ็บของฉันดีขึ้นฉันจะติดตามคุณกลับไปที่สำนักเฮาเทียน ฉันไม่รู้วิธีใช้ดอกฤดีอาวรณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของคุณปล่อยให้ลุงนิวเทียนและลุงไททันจัดการดีกว่า หวังตงเอ๋อมองไปที่ฮัวอี่เฮ่าด้วยความสับสนเกิดอะไรขึ้น ใครบอกคุณว่าฉันซ่อนอาการบาดเจ็บ ฮัวอี่เฮ่าส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้มอย่าถามอย่างไรก็ตามฉันยังเลือกดอกฤดีอาวรณ์ทุกอย่างไม่เป็นไรใช่ไหม ดีมากฉันหมอกเต็มดวงตาของหวังตงเอ๋อทันที เมื่อมองดูเขานอนนิ่งอยู่ตรงนั้นน้ำตาก็เกือบจะไหลออกมา ทันใดนั้นฮัวอี่เฮ่าก็ตื่นตระหนกตงเอ๋ออย่าร้องไห้ไม่ต้องกังวล ฉันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและฉันต้องทำให้ดีขึ้นเพื่อคุณ อันที่จริงครั้งนี้ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสใดๆเลยแค่นั้นแหละ เพิ่งตื่นจิตใจยังไม่ค่อยแจ่มใสเลยต้องเรียบเรียงคำพูดเสมอเวลาแต่งเรื่องโกหก หวังตงเอ๋อกัดริมฝีปากหลางของเธอเบาๆหยุดพูดได้แล้ว ฉันรู้ทุกอย่างแล้วหวังชิวเอ๋อบอกฉันทุกอย่าง อันที่จริงแม้ว่าคุณจะไม่ได้บอกฉันแต่ฉันก็สามารถเดาได้อย่างคลุมเครือมันเป็นถุงทิพย์หรือเปล่า ฮัวอี่เฮ่าไม่ได้พูดอะไร หวังตงเอ๋อเม้มริมฝีปากสีแดงของเธอและค่อยๆกำมือเล็กๆของเธอแน่นพ่อคนโตพ่อคนที่สอง คุณ ฮัวอีเฮารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในบรรยากาศและพูดอย่างรวดเร็วตงเอ๋ออย่าคิดมาก คุณลุงทั้งสองกำลังทำเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเลือกย่าแห่งความรักได้ มีเพียงฉันเท่านั้นถูกต้องสำหรับฉันที่จะไปตราบเท่าที่คุณโอเค ใช่ร่างกายอันละเอียดอ่อนของหวังตงเอ๋อผ่อนคลายเขายิ้มเล็กน้อยโดยไม่พูดอะไรอีก และพูดว่าพวกเขาเป็นพ่อคนโตและคนที่สองของฉันฉันจะตำหนิพวกเขาได้อย่างไร เอาล่ะคุณเพิ่งตื่นหยุดพูดและพักผ่อนก่อนฉันยังไม่ได้ปลุกคุณเลย ข่าวดีสำหรับทุกคน ฮัวอีเฮากล่าวว่าเอาล่ะกลับไปบอกพี่ใหญ่และพวกเขาก่อนพวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการฝึกซ้อม อย่าให้พวกเขามาหาฉันฉันเพิ่งตื่นฉันทำอะไรไม่ได้รอจนกว่าฉันจะหายดีเล็กๆน้อยๆก่อน โอเคฉันก็หมายถึงอย่างนั้นเหมือนกัน อย่าให้คนอื่นมารบกวนการพักฟื้นของคุณจะดีกว่าคุณนอนลงก่อนแล้วฉันจะซักเสื้อผ้าของคุณ ใช่แล้วขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณตงเอ๋อ หวังตงเอ๋อส่ายหัวเบาๆนี่คือสิ่งที่ฉันควรทำหลับตาสักพักพักสักพัก ขณะที่เธอพูด เธอก็หยิบอ่างที่บรรจุเสื้อผ้าของฮัวอีเฮาขึ้นมาแล้วเดินไปที่ห้องน้ำ หลังจากปิดประตูห้องน้ำแล้วหวังตงเอ๋อไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้อีกต่อไป เธอกำหมัดแน่นและใบหน้าที่สวยงามของเธอก็แดงเล็กน้อยด้วยความโกรธและความเจ็บปวด พ่อคนแรกพ่อคนที่สองคุณทำไมคุณถึงปฏิบัติต่ออีเฮาแบบนี้ การทดสอบสำหรับเขาบนสำนักเฮาเทียนยังไม่เพียงพอหรือ หวังตงเอ๋อมีหิมะปกคลุมและฉลาดฮัวอีเฮาไม่ได้พูดอะไรมาก แต่เธอก็เดาได้นิดหน่อยมันเป็นชุดที่บอกเขาแบบนั้นไม่ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บที่ซ่อนอยู่บนร่างกายก็ตาม แม้ว่าฮัวอีเฮาจะจำเป็นจริงในการเลือกดอกฤดีอาวรณ์ก็ตามด้วยการฝึกฝนของพ่อคนโตและคนที่สองของเขา ทำไมเขาถึงไปกับเขาไม่ได้หลังจากฟังเรื่องราวของหวังชิวเอ๋อแล้ว เธอก็เข้าใจดีว่ามันอันตรายแค่ไหนในป่าพระอาทิตย์ตก ก่อนที่เธอจะพบกับดอกฤดีอาวรณ์เสียอีกฮัวอีเฮาตกอยู่ในอันตรายหลายครั้ง ฮัวอีเฮาไม่ใช่คนโง่อย่างแน่นอนหวังตงเอ๋อรู้เรื่องนี้ บางทีเมื่อเขาไม่สามารถเก็บดอกฤดีอาวรณ์ได้ เขาก็สงบลงและเดาได้ว่าพ่อคนโตและคนที่สองของเขาขอให้เขาไปหาดอกฤดีอาวรณ์ด้วยการทดสอบ อย่างไรก็ตาม การทดสอบนี้ยากเกินไปจริงๆฉันควรทำอย่างไรถ้าถ้าอีเฮาไม่สามารถกลับมามีชีวิตได้ หวังตงเอ๋อหายใจเข้าลึกๆมองดูตัวเองในกระจกตรงหน้าและพึมพำกับตัวเอง จากนี้ไปฉันไม่ใช่ผู้นำนิกายเล็กๆของนิกายเฮาเทียนอีกต่อไป ฉันเป็นเพียงภรรยาของฮัวอีเฮาทุกสิ่งที่อีเฮาทำเพื่อฉันแล้วฉันต้องการตอบแทนคุณด้วยความรักในชีวิตของงอฉัน หลังจากพูดสิ่งนี้ใบหน้าของเธอก็ค่อยๆสงบลงแต่ดวงตาของเธอก็เย็นชาเล็กน้อย พ่อคนโตพ่อคนที่สองฉันจะชำระคะแนนกับคุณเมื่อฉันกลับมา โปรดอธิษฐานขอให้อีเฮาฟื้นตัวเต็มที่ ชายแข็งแกร่งสองคนที่กำลังดื่มอยู่ต่างตัวสั่นเกือบพร้อมๆกันและทำไวน์หกใส่ จิตใจของฮัวอี่เฮ่าก็สงบมากในเวลานี้แม้ว่าสภาพร่างกายของเขาจะแย่มาก แต่ตอนนี้เขามีความสุขและสงบจริงๆเขาพอใจมากที่สามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ได้เจอตงเอ๋ออีกครั้งและสามารถนำดอกฤดีอาวรณ์มาให้เธอได้อย่างน้อยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนฮัวอี่เฮ่าหลับตาลงและร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาอย่างเงียบๆร่างหนึ่งมีน้ำตาที่น่าเศร้า ชิวเอ๋อเธอช่วยฉันไว้บนโลกได้ยังไง ตอนนั้นฉันรู้สึกชัดเจนว่าฉันกำลังจะตาย คำถามในใจและรูปร่างที่น่าทึ่งไม่แพ้กันทำให้เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ด้วยการถอนหายใจฮัวอี่เฮ่ารู้ว่าเขาเป็นหนี้หวังชิวเอ๋อมากกว่านี้ หากไม่มีเธอเขาคงไม่กลับมามีชีวิตอีกฉันไม่รู้ว่าเธอใช้วิธีใดในการช่วยตัวเอง พระคุณช่วยชีวิตได้รับมากกว่าหนึ่งครั้งชิวเอ๋อฉันจะตอบแทนความรักของคุณได้อย่างไร หายใจเข้าลึกๆอย่างช้าๆฮัวอี่เฮ่ารู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกและท้องของเขาทันที เพื่อไม่ให้กังวลกับหวังตงเอ๋อเขาจึงระงับเสียงครวญคราง หลังจากผ่อนคลายร่างกายความเจ็บปวดก็ค่อยๆลดลง ฮัวอี่เฮ่ามองเข้าไปข้างในและตรวจดูสภาพร่างกายของเขา เมื่อเขารู้สึกถึงสภาพร่างกายของเขา เขาก็ตกใจเล็กน้อย เขาอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองด้วยรอยยิ้มเบี้ยวนี่ยังเป็นร่างกายของฉันอยู่หรือเปล่า สภาพภายในร่างกายของเขาไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดที่ไม่ดีได้เหมาะกว่าที่จะใช้ความวุ่นวาย ระดับความผิดปกติของเส้นเมริเดียนในร่างกายก็เหมือนกับก้อนขนแกะปกติที่กางออกแล้วพันกันหาเบาะแสไม่ได้เลย เขาไม่ได้ใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อต้านทานน้ำพุร้อนนั้นและลำคอหลอดลมและแม้แต่อวัยวะภายในของเขาก็ถูกเผาไหม้ไปหมด ด้วยความช่วยเหลือจากแรงที่อธิบายไม่ได้อวัยวะที่ถูกไฟไหม้เหล่านี้จึงแทบไม่ได้รับการซ่อมแซม อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาไม่มีคำแนะนำของตัวเองในระหว่างการซ่อมแซม พวกมันจึงกลายเป็นเรื่องยุ่งเหยิงอวัยวะภายในแทบจะติดกันและเส้นลมปราณก็ยุ่งวุ่นวายอย่างมาก พลังงานที่แตกต่างกันยังคงอยู่ในเส้นลมปราณเหล่านี้มีพลังวิญญาณของเขาเอง พิษไฟของไฟที่ลุกโชนและพลังงานสวรรค์และโลกที่จักรพรรดิหิมะนำเข้ามายุ่งอะไรอย่างนี้ ภายนอกเขาดูเหมือนสบายดีแต่สภาพภายในร่างกายของเขาเพียงพอที่จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ มันเป็นพลังเวทมนต์ที่ปกป้องอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเขาเพื่อไม่ให้พลังงานขัดแย้งกัน มิฉะนั้นแม้ว่าจะมีสิบคนพวกเขาก็คงจะระเบิดและตายไปนานแล้ว นี่มันแย่เกินไปแม้ว่าความคิดของฮัวอี่เฮ่าจะค่อนข้างดี แต่เขาทำได้เพียงยิ้มอย่างขมขื่นให้กับตัวเองในขณะนี้ เป็นเพราะสถานการณ์ภายในร่างกายของเขาวุ่นวายเกินไปจนผู้เฒ่าจ้วงไม่ได้ปฏิบัติต่อเขา แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเขาจะวุ่นวายแต่พลังงานต่างๆในร่างกายของเขาและพลังเวทมนต์ที่ปกป้องเขา เช่นเดียวกับทองคำของสิ่งมีชีวิต ลมหายใจแห่งชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับมันก่อให้เกิดความสมดุลที่ละเอียดอ่อน สิ่งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ดังสุภาษิตที่ว่าการดึงผมเส้นเดียวส่งผลต่อทั้งร่างกาย หากปฏิบัติต่อผู้ใดอย่างหุนหันพลันแล่นหากบุคคลหนึ่งไม่ดีเขาก็จะตาย ผู้เฒ่าจ้วงได้สื่อสารกับนายส่วนเป็นการส่วนตัวแล้วเว้นแต่จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ฮัวอี่เฮ่าคงจะไร้ประโยชน์แม้ว่าคุณจะเอาตัวรอดได้แต่มันก็ยากที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้ คุณทำได้เพียงรักษาสมดุลที่ละเอียดอ่อนนี้เท่านั้น จนกว่าพลังเวทมนต์นั้นจะหายไป ชีวิตของเขาก็จะสิ้นสุดลง ปัจจุบันมีเพียงผู้เฒ่าจ้วงและผู้เฒ่าเสวียนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แม้แต่สมาชิกคนอื่นๆของเจ็ดสัตว์ประหลาดผู้เฒ่าเสวียนก็ไม่กล้าบอกพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นผู้เฒ่าเสวียนไม่เชื่อว่าฮัวอี่เฮ่าตกลงมาเช่นนี้เด็กคนนี้สร้างปาฏิหาริย์เก่งมาตลอด จะทำอย่างไรหลังจากที่ฮัวอี่เฮ่ายิ้มอย่างช่วยไม่ได้ครู่หนึ่งเขาก็เริ่มคิดถึงวิธีแก้ปัญหา เช่นเดียวกับที่ผู้เฒ่าเสวียนคิด เขาไม่เคยเป็นคนที่เต็มใจที่จะถูกพิชิตด้วยโชคชะตาเลย ฮัวอี่เฮ่ายังรู้สึกถึงความสมดุลภายในร่างกายของเขา ในความเป็นจริงระดับของความสับสนวุ่นวายในร่างกายของเขานั้นเลวร้ายยิ่งกว่าสิ่งที่ผู้เฒ่าจ้วงค้นพบเสียอีก อย่าลืมว่าเขายังคงมีพลังของจักรพรรดิน้ำแข็งจักรพรรดิหิมะ และหนอนไหมน้ำแข็งอยู่ในร่างกายของเขา โดยเฉพาะพลังงานโลกน้ำแข็งขั้นสุดยอดที่อัดแน่นอยู่ในกระดูกวิญญาณ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่ยูกินและดูดซาบและจากไปหากสิ่งเหล่านี้แตกสลายเขาก็จะเสร็จสิ้นเช่นกัน หลังจากครุ่นคิดชั่วครู่ฮัวอี่เฮ่าก็ค่อยๆเคลียร์จิตใจของเขา สิ่งแรกที่เขาบอกตัวเองคือไม่ต้องรีบร้อนไม่ว่ายังไงก็อย่ารีบเร่งไปสู่ความสำเร็จ